สวัสดีครับ วันนี้พี่จะมาแนะนำมาสอนมาบอกเทคนิคเกี่ยวกับการถ่ายวิดีโอและการตัดต่อวิดีโอด้วยโทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียว พี่ทำงานชิ้นนี้นะประมาณ ห้า นาทีเสร็จอะ แต่เราก็ต้องเตรียมวัตถุดิบของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แต่ขั้นตอนของการถ่ายทำและการตัดต่อนี่ รวดเร็วและก็ง่ายดายมากๆนะฮะ ไม่มีอะไรรวดเร็วและง่ายดายมากขนาดนี้มาก่อนแล้ว ด้วยโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว แอป Open Camera นะครับ แอปเดิม แอปเดิมที่พี่เคยแนะนำไป สอง รอบแล้ว ถ้าใครอยากจะรู้ว่ามันตั้งค่ายังไงนะฮะ ลองไปดูคลิปแรก แล้วก็คลิปที่สองเนี่ย พี่แนะนำเรื่องการถ่ายภาพนิ่งนะครับ ซึ่งนั่นแหละข้อดีของมันก็คือมันสามารถตั้ง Speed Shutter ตั้ง ไอ เอส โอ นะครับ ตั้ง White Balance มันสามารถตั้งแล้วก็ Control กล้องที่อยู่ในมือถือเนี่ย ถึงแม้ของพี่จะเป็นกล้องที่แบบมือถือราคาราคาประหยัด บอกว่าราคาประหยัดแล้วกันเนาะ เพราะว่าราคาแค่ สี่พัน กว่าบาท มันทำให้กล้องในมือถือเนี่ยสามารถตั้งค่าพวกนี้ได้เหมือนกล้องดิจิตอลเลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับก็จะมีตัวนี้นะฮะเหมือนเดิม ตัวยึดกับขาตั้งกล้องนะครับ ซึ่งมันจะมีประโยชน์ในการถ่ายทำมาก เพราะการถ่ายทำวิดีโอขั้นตอนการทำกาแฟพี่ใช้เทคนิคการถ่ายแบบถ่ายช็อตเดียวจบอะฮะ หลังจากเราตั้งค่าต่างๆเสร็จทั้ง Speed Shutter ไอ เอส โอ White Balance เสร็จนะครับ แล้วก็เราก็กดปุ่มถ่ายได้เลย เทคนิคก็คือพอเสร็จช็อตที่หนึ่งปุ๊บ เราก็แค่กด pause ฮะ แล้วก็เตรียมช็อตที่สอง พอช็อตที่สองมาก็กด play เหมือนเดิม คือไม่ได้ไปกดที่ปุ่มที่เป็นรูปวิดีโอนะ กดปุ่ม play กับปุ่ม pause เท่านั้นนะ พอเสร็จช็อตที่สองก็กด pause ไว้เหมือนเดิม แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ซึ่งเรามีกี่ขั้นตอนแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ จนจบ แล้วค่อยกดรูปกล้องวิดีโอสุดท้ายปุ๊บ คลิปที่เราได้ก็คือมันจะกลายเป็นคลิปเพียงคลิปเดียวที่ยาวๆ พอเราได้วิดีโอเพียงหนึ่งวิดีโอนะที่มีความยาว น่าจะประมาณ หก นาทีนะ ก็ใช้วิดีโอตัวเดียวเลย ไม่ต้องเสียเวลาเลือกนะครับ แล้วก็ทีเนี้ยเราก็มาที่แอปสำหรับการตัดต่อนะครับ ซึ่งพี่ใช้ capcut นะครับ ปึ้งเข้าไป พอเปิดแอปนะฮะ เราก็มาที่ New Project ฟึก แล้วก็ Import หรือ Add แค่ไฟล์ไฟล์เดียวเท่านั้นนะครับ นี่ไงตัวนี้ครับ Add เข้าไปฟึบ วิธีการก็คือเราตัดเฉพาะส่วนที่เราไม่ต้องการออกนะซึ่งไอ้วิดีโอที่ export ไปแล้วเนี่ย เราจะอัพใน ไอ จี ก็ได้หรือ TikTok ก็ได้ โดยที่ไฟล์นะครับ พี่จะให้เป็น square นะ เราก็มาที่ตั้งค่า format ก่อนนะครับ นี่ ปึ๊ก ไปที่ format เป็น หนึ่งต่อหนึ่ง นะครับ แล้วก็มันสามารถซูมทำให้มันเต็มจอนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นมา ให้มันอยู่ใน position ที่เราอยากจะได้นะครับ เสร็จปุ๊บ แตะที่หน้าจอแค่นั้นเอง แล้วก็เริ่มต้นการตัดเลยนะ อันไหนที่เราไม่ต้องการเราออก เราต้องการความกระชับนะ เริ่มต้นช็อตแรกนี่เลย เทน้ำใช่ป่ะ ก็ไปที่ edit นะปุ๊บ ก็ split นะฮะ ตัด เลือกแล้วก็ delete เนี่ย มันจะเริ่มต้นช็อตแรกให้ พอเสร็จก็กด pause แล้วก็กด edit เหมือนเดิม split นะฮะ แล้วก็เลื่อน เลื่อนหาอันถัดไป นี่ช็อตถัดไปคือช็อตเติมกาแฟนะครับ ใส่กรวย นี่ ตัดไปเลย edit เหมือนเดิม แล้วก็ split นะฮะ ตัด แล้วก็ delete พอเสร็จช็อตนี้ ช็อตที่สอง เห็นปะ ง่ายไหม ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ edit นะฮะ split เลือก delete ง่ายมาก อันนี้คือทำไปเรื่อยๆนะ อันไหนที่เราไม่ต้องการเราตัดออก ตัด เลือกช่วงที่ไม่ต้องการแล้วก็ delete ออก delete ออก delete ออก มาถึงขั้นตอนที่สองนะคือการใส่การเคลื่อนไหว ซึ่งมันเราสามารถ move ซ้ายขวาหรือบนล่างได้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยพี่จะขยับแค่บนล่างก็พอ เทคนิคที่พี่อยากจะแนะนำก็คือ พยายามอย่าเคลื่อนที่ในหลายทิศทางนะครับ สมมติว่าเราเอาแค่บนล่างก็คือแค่บนล่าง อันนี้ที่พี่เลือกบนล่างเพราะว่ามีการเติมใช่ป่ะ พอเติมน้ำส้ม เติมกาแฟอะไรเงี้ย มันควรจะ move จากบนลงล่างนะ อ่ะ ลองมาดู ชึบ เราเลือกที่ตัวคลิปก่อนนะ แล้วก็ เลื่อนได้ ชึบ อย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ time code นะฮะ ตัวเนี้ยบวกปุ๊บเข้าไป แล้วก็เลื่อนมาดู อ่า นี่นะฮะ ชึบ จนมาถึงประมาณเนี้ย เราก็ เลื่อน นี่นะครับ นี่ เลื่อนได้ แล้วก็บวก time code เข้าไปอีกปึ๊ก อ่ะ ลองมาดูนะฮะ เห็นปะ มันมีการเคลื่อนไหว ชึบ นี่ ถึงแม้ว่าตอนถ่ายเราถ่ายนิ่งๆใช่ปะ แต่พอเรามาตรงนี้เรามาสามารถขยับมันได้ อย่างอันนี้ ขยับไหม ไม่ต้อง ไม่ขยับดีกว่า อ่ะ แต่เลื่อนให้มันใน position ที่สวยงาม คือไม่จำเป็นต้องเลื่อนทุกอันนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนของการใส่ transition ทำไมเราถึงใส่ transition เพราะว่าช่วงรอยต่อระหว่างคลิปที่เราตัดใช่ไหมครับ บางทีมันดูกระตุกนะครับ อันเนี้ยพี่ใช้ transition อย่างเดียวเลยก็คือ mix นะครับ mix ก็เหมือนเป็น dissolve นะ เป็นรอยต่อระหว่างคลิปนะ วิธีการก็คือนะครับ พอเรามาถึงรอยต่อระหว่างคลิปให้เรากดนะฮะ ปึ๊ก มันจะโชว์เลยว่าให้เราใช้ transition อันไหนนะครับ ซึ่งเมื่อกี้พี่บอก mix ใช่ปะนี่ครับ ปึ๊บ มันจะโชว์ให้เราดู กดโอเคเลย เนี่ย มันจะโชว์แล้วว่าเป็น transition shape เห็นปะเนียนแล้วทีเนี้ย เทคนิคของพี่นะครับ ก็คือใช้ transition พยายามใช้แค่อันเดียวพอนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้หลาย ๆ อัน ไม่ต้องโชว์ว่าเรารู้จัก transition แบบหลายแบบนะไอ้ใส่ transition แบบเดียวเนี่ย มันทำให้เราดูเป็น professional มากขึ้น ทำให้งานเราดู smooth มากขึ้น ไม่ใช่แบบแวบไปแวบมาวูบไปวูบมา เดี๋ยวเป็นแบบนั้น เดี๋ยวเป็นแบบนี้อะไรนะ อันเนี้ยพี่เลือก transition อันเดียวคือ mix เพื่อ dissolve จากเฟรมที่หนึ่งนะครับ จากช็อตที่ หนึ่ง มาสู่ช็อตที่สองนะครับ เพื่อให้มันดู smooth ยิ่งขึ้นนะครับ หลังจากใส่ transition เสร็จนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่ sound หรือเสียงดนตรีนะครับ ก็ง่ายๆมากเลย มาที่ต้นคลิปนะแล้วก็ไปที่ sound นะครับปึ๊บ แล้วก็ไปเลือกนะ ซึ่งอันเนี้ยพี่มี sound ที่เป็น favorite นะ ถ้าเป็นรูปดาวเนี่ย เรากดตรงดาวเนี่ยมันจะเป็น favorite ซึ่งมันจะง่ายมากเวลาเราเลือกนะฮะ เรามากดที่ favorite เราได้เลยเห็นปะมันก็จะโชว์แล้วพี่จะใช้ตัว tomorrow นะครับ แล้วก็กดเครื่องหมายบวกเข้าไปปุ๊บ เราไม่เอาโลโก้ capcut นะ เราสามารถลบออกได้ กดเข้าไปแล้วก็ delete นะ อันเนี้ยพี่จะแทนด้วยภาพนิ่งนะครับ ที่พี่ถ่ายไว้แล้วด้วย Open Camera เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใส่โลโก้เข้าไปเรียบร้อยนะฮะ ไปที่ Photo นะครับ แล้วก็ไปเลือกรูปที่เราทำไว้แล้วนะครับ นี่กด add เข้าไปอ่ะให้ขยายให้เต็มจอชึบเราจะใช้การเคลื่อนกล้องเหมือนกันนะฮะเลือก time code นะครับปุ๊บ อันนี้เลือกความยาวได้ด้วยนะ เราสามารถยืดให้มันยาวออกไปได้นะครับ ว่าเราจะเอายาวแค่ไหน มันสามารถใส่ sound effect ได้ด้วยนะฮะ พี่จะใส่ sound effect ตอนที่จบวิดีโอแล้วก็มาเป็นภาพนิ่งนะ ก็ไปที่ effect นะครับปุ๊บ นี่ครับ ตัว effect มันก็จะมีเสียง คือเป็นเสียง sound effect นั่นแหละ ก็จะมีให้เราเลือก ซึ่งพี่ก็จะมี favorite ไว้แล้วเหมือนกันปุ๊บ เนี่ยคำว่า ping นะครับ กดบวกเข้าไป เสร็จฮะ ง่ายไหมพอเสร็จแล้วเราก็มาทำปกได้นะครับ มาที่ด้านหน้าสุดเห็นไหมมันจะมีคำว่า cover อยู่นะครับ ก็กดไปที่ cover เราสามารถเลือกช็อตก็ได้นะครับ สามารถ add text add อะไรได้เลยนะครับ มี template ให้นะครับเนี่ยว่าปกจะเป็นแบบไหนนะครับ สมมติว่าพี่เอา template นี้นะปึ๊บ กดเข้าไป นี่เห็นไหม แล้วก็กดโอเค แล้วก็เลือกว่าเราจะเอาช็อตไหน สวยงาม มันสามารถเลื่อนได้นะครับ เราไม่ใช่ไอศครีมใช่ไหมเราก็สามารถพิมพ์ ก็แก้ไขเทคได้ว่าเป็นชื่อว่า orange นะครับ ก็พิมพ์ไปนะแล้วก็มาที่มุมบนขวามือนะก็ export ปึ๊บเนี่ยครับ มันก็จะให้เราเลือก resolution นะ ก็จะมี สี่ร้อยแปดสิบ พี เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะ แล้วก็มี frame rate ให้ข้างล่างนะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ แล้วก็ หกสิบ อันนี้พี่ตั้งไว้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็ frame rate ที่ สามสิบ นะ กด export เลย แค่นี้เสร็จง่ายไหมลองไปทำตามดูนะครับ เป็นอะไรที่ง่ายมาก พอมัน process เสร็จ มันจะมีลิงก์ให้เรากดว่าแชร์ไปที่ TikTok ได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่แชร์ไปเลย ปึ๊ก แค่นั้นเองจบง่าย เร็วไหมเร็วมาก ยังไงก็ลองเอาไปทำตามดูนะครับ พี่ว่าเป็นอะไรที่ง่าย ง่าย รวดเร็ว แล้วก็สวยงามนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ